มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก44 ปีนะก็อยู่ต่างจังหวัดนี่แหละ ถามว่ามาคลินิกหมอด้วยอะไรด้วยเรื่องผื่นขึ้นนะเขาคันตามตัวมาประมาณเดือนหนึ่งทีนี้วันดีคืนดีไปรักษาที่ร้านยาซื้อยากินเองนะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวของตัวเองเนี่ยผิวคล้ำขึ้นมันจะทนไม่ไหวมั้งน่าจะมีอะไรแปลกๆก็เลยแบบมาหาหมอเข้ามาตอนแรกคือบอกหมอ ช่วยดูหน่อยครับพอดี มีคันตามตัวเหมือนมีผื่นขึ้นตามตัวนะก็มองปั๊บแรก ผิวคล้ำนะเป็นผู้ชายตัวใหญ่เลย90กิโลบวกๆเห็นบอกว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักขึ้นจาก90เป็น99แล้วหมอก็เอะใจเอ๊ะแปลกๆแล้วขึ้น9กิโลในเดือนหนึ่ง นะแล้วก็มีคันตามตัวมีผิวคล้ำขึ้นมองไปที่ขาปุ๊บขาบวมฮะขาบวมชึงแล้วหมอกดไปปุ๊บเนี่ยขาบุ๋มด้วยนะอันนี้มันไม่ใช่แค่ผิวหนังแล้วฮะเจอกันแบบนี้คือที่สงสัยคือแป๊บแรกเลยนะไตเสื่อมนะผมก็ถามไปประวัติปัสสาวะลดลงไหมเขาก็บอกอ๋อมันก็มีปัสสาวะอยู่นะ มีอ่อนเพลียไหมเขาก็บอกช่วงนี้อ่อนเพลียง่ายแล้วก็มีนอนราบไม่ได้ ประวัติสำคัญโผล่มาอีกแล้ว นอนราบไม่ได้นะอันนี้ที่สงสัยก็คือมีเรื่องของน้ำท่วมปอดถามว่าคนนี้ทำยังไงไปโรงพยาบาลฮะโรงพยาบาลสถานเดียวฮะ บอกได้เลยฮะว่าเนี่ยน่าจะไตเสื่อมระยะที่5นะด้วยอายุที่44ปีเขาบอกมาว่าอ๋อก็ทำไมปัสสาวะออกอยู่ทำไมถึงเป็นโรคไต ต้องบอกแบบนี้นะฮะปัสสาวะออกอยู่ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นโรคไตนะเข้าใจกันใหม่นะเรื่องนี้คือคอขาดบาดตายนะสิ่งที่หมอทำคลิปก็คือเรื่องของความรู้เนี่ยฮะการมีปัสสาวะอยู่ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นโรคไตโอเคเนาะ แล้วก็อีกประวัติหนึ่งคือปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยเป็นฟองขาวๆอะไรแบบนี้ไปหายๆอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะฮะถ้ามันเป็นฟองทุกวันเลยเนี่ยแบบฉี่ปุ๊บเป็นฟองปั๊บเลยเนี่ยอันนี้ไม่ดีนะไปเช็คปัสสาวะได้เลยอันนี้ค่อนข้างชัวร์ว่าเป็น ไตเสื่อมระยะ5แล้วก็มีน้ำท่วมปอดแล้วก็มีเรื่องของไอ้ฟอสฟอรัสเกินจากคันตามตัวผิวเข้มแล้วก็มีเรื่องเลือดจางนะเลือดจางเหนื่อยง่ายอะไรแบบนี้ดูตาก็ซีดอยู่ก็น่าจะเป็นไตระยะ5แล้วสุดท้ายก็น่าจะได้ฟอกไตนั่นแหละ แต่ว่าด้วยอายุของเขาอ่ะ44ปีอ่ะไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะที่เจอกันเยอะช่วงนี้ก็จะเป็นไอ้กระท่อมอะทำลายไตได้ก็ระวังหน่อยถ้าใครใช้อยู่นะฮะเลิกใช้ได้ยิ่งดีนะไอ้ฟอกไตนี่คือฟอกทั้งชีวิตนะ ยกเว้นว่าหาไตมาเปลี่ยนได้นะฮะซึ่งกระบวนการเปลี่ยนไตนี่คือยุ่งยากชิบเป่งเลยนะฮะ